วัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า ตอนที่ยายพินเข้าวงการบอนสีใหม่ๆนะจ๊ะ มีคนบอกว่าแค่เศษดินก้อนเดียวก็สามารถพลิกชีวิตเราได้จ้ะสำหรับคนปลูกบอนยายพินไม่เข้าใจนะคำพูดแบบนั้นนะเนาะ อ่าเขาบอกแค่เศษดินก้อนเดียวก็พลิกชีวิตเราได้สำหรับเวลาเราไปบ้าน ผู้ใหญ่ใจดีคนที่เลี้ยงเขาเลี้ยงบอนสีเขาปลูกบอนสีอะ อันนี้พอมาถึงวันนี้ยายพินปลูกมาก็หลายปีแล้วสามปีเพิ่งมาเคยเจอปีนี้ที่ว่ายายพินโดนลายแดงเนาะ แล้วบอนมันยุบหมดเลยน่ะเห็นไหม แล้วนี้ยายพินก็เลยเอามาฟั่มอันนี้น่าจะเป็นเทพอะไรนะ เทพดาราป่ะคล้ายๆเทพดาราใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือเทพใส่ลุงน่ะ และอีนี้ทุ่งนเรศวร และอีนี้น่าจะเป็น โคบุตรคล้ายๆและอีนี้พันดาว และนี้สัจธรรม แล้วอันนี้ม่านนางพิมพ์จำชื่อได้ทำไมแกจำได้ล่ะจำได้เพราะบอนมันมีไม่มากเท่าไหร่มันเป็นบอนเก่าๆไง อันนี้คือเศษดินก้นกระถางที่เอามาฟั่มๆไว้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ความรู้สึกของยายพินตอนนี้นึกถึงคนที่เขาไปเก็บเห็ดในป่าเลยแล้วเขาคุยเห็ดแล้วเขาเจอน่ะ เหมือนกันเลย ยายพินยิ่งคุยยิ่งเจอยิ่งคุยยิ่งเจอ อันนี้น่าจะเป็นในจันหนวดเขี้ยว มีดอก น่าจะนะจ๊ะความเป็นจริงใช่หรือเปล่าไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ เนี่ย อันนี้ไก่ราชาวดี นี่โอ้โหพ่อจ๋าแม่จ๋ามันเยอะมากเลย และเห็นแดงๆนั่นกันนกหยิบ นกหยิบราคาสิบช่างอันนี้น่าจะเป็นใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ยคล้ายๆในจันหนวดเขี้ยว แต่ในจันเป็นดอกเล็กอาจจะไม่ใช่ในจันนะเนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนี่ย มันเยอะมากเลยเนี่ยเยอะเยอะเยอะแบบเยอะเต็มเยอะเต็มเยอะสมบูรณ์เยอะสมบูรณ์นะเนี่ย ดูเนี่ย เขาถึงบอกว่า แค่เศษดินก้อนเดียวถ้าเราได้มาจากบ้านผู้ใหญ่ใจดีที่เขาปลูกบอนนะมันก็จะมีบอนสีขึ้นมาจ้ะ มันอาจจะมีเศษหัวเล็กหัวน้อยติดขึ้นมาแล้วเราก็จะได้พันบอน เห็นไหมเนี่ยคุยไปนะเยอะมากเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย เนี่ยมันเยอะมากเลยเห็นไหม อันนี้จำได้ อันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์จ้ะ เนี่ยยายพินพาไปดูเนี่ยเมื่อกี้ยายพินไปคุยตรงนี้นะ ตะปุ่มตะป่ำตะปุ่มตะป่ำไปหมดเลยเดินต้องระวังอย่าเหยียบเลยนะ ดูเนี่ย เห็นไหม อันนี้นกหยิบราคาสิบช่างนะ อีนี้ไม่แน่ใจชื่อ เนี่ยนกหยิบนกหยิบเนี่ยมันอยู่ในตับขุนช้างขุนแผน เห็นไหม
แล้วมันคือซอมบี้
และอันนี้นางสายทอง ขุนช้างขุนแผนเหมือนกัน เนี่ยดูนี่โอ้พ่อจ๋าแม่จ๋ามันเยอะมากเลยเห็นไหม คนโบราณโบราณก็ถึงบอกไง ว่า คนเราอะถ้าคนคนทำไร่ทำสวนเขาก็จะฝังเงินฝังทองไว้ใต้ไอ้นี่ฝังเม็ดฝังเม็ดพืชเม็ดผักเอาไว้ใต้ดินเอาไว้ให้ลูกหลานทำพันธุ์ใส่ไหฝังดินเอาไว้ ถ้าคนค้าคนขายก็ได้เงินเยอะเขาก็จะฝังเงินฝังทองไว้ใต้ดินแต่คนไม่ทำมาหากินก็จะไม่ได้ขวังอะไรกันเลยอ่ะ นั่นแหละคนโบราณโบราณเขาถึงสอนสอนไว้ไง กินไม่หมดก็ให้เหลือเก็บไหใส่ไหฝังดินเอาไว้เนี่ย อันนี้ยายพินฝังไม่ได้ขวางนะหัวบอลอันเนี้ย ยายพินฟั่ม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 ทิ้งไว้ขึ้นดีมากเลยจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ขึ้นแบบระเบิดระเบ้อเลยอะ ขึ้นขี้แตกขี้แตนเลยมาเดี๋ยวมา อันนี้โดนแดดเนาะ ใครสนใจอยากได้ไปปลูกก็ทักมานะจ๊ะราคาไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดนะจ๊ะ นี่จ้ะ แล้วอย่างโชคเก้าชั้นอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยสวยๆแบบเนี้ยใบบิดบิดใบเกลียวเกลียวเสียวสีสวยๆอย่างเงี้ยแทบจะมีดอกแล้วอย่างเงี้ยยายพินก็มีแบ่งปันนะจ๊ะโชคเก้าชั้นกระดาษดำด่าง กระดาษดำด่างอยู่ตรงไหนอะ เกราะเกร็ด เพชรเจ็ดสีมีหมดจ้ะ ใครอยากได้อะไรทักมาเลยนะอันนี้มันโดนแดดเนาะมันไม่สวยจ้ะ ต้องไปดูอันที่ไม่โดนแดดอ่ะมันจะสวยงามมากเลยจ้ะ นะเห็นไหม บอลยายพินจะมีแต่นอกตู้แบบนี้นะจ๊ะ
งานไม่รู้ใครเป็น เล่นกันได้แต่ว่าอย่าวิ่งหนีฉันนะ
ลูกไม้สีสวยๆแบบนี้อันนี้ลูกไม้นะเนี่ยเห็นไหม
สตอรี่นะสตอรี่
ใครอยากได้ไปทำพันธุ์ทักมานะจ๊ะทักมานะจ๊ะศูนย์แปดสองหนึ่งเก้าแปดสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์จ้ะ มายังไงขอจบคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวปลูกเห็ดก่อน เก็บมาแล้วเก็บเมื่อวานก็เก็บมารอบนึงนะยังไม่ได้ปลูกเดี๋ยววันนี้ต้องปลูกก่อนเนาะเดี๋ยวของจะเสียเนาะ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะจ๊ะ
ถ้าใครที่มีจักรยานคนนั้นจะไม่เป็น แต่ถ้าคนที่ไม่มีจักรยานคนนั้นต้อง